สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยเช่าแล้วก็ขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น 02RH026 รหัสขายจะเป็น 02BH014 นะครับ ตัวนี้จะเป็นบริเวณส่วนหน้าของทางตัวบ้านนะครับผม ถ้าเช่าจะเป็นแค่เฉพาะหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูข้างในนะครับ สามารถจอดรถยนต์ภายในบ้านได้1คันนะครับผม คือบ้านก็จะสร้างเต็มพื้นที่เลยนะครับ เข้ามาห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องโถงนะครับ นี่นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เดี๋ยว พาวนดูรอบๆนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องที่1นะครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็อยู่ในห้องนอนห้องที่1เลยนะครับผม ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับผม นี่นะครับ จะมีเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ซิงค์สำหรับล้างจานนะครับ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนที่ต่อเติมขึ้นมานะครับผม ก็ใช้ไปทำครัวนอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น สำหรับพื้นที่ไว้เครื่องซักผ้านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลานซักล้างก็ได้นะครับ มาดูกันต่อ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำห้องที่2นะครับ สำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็ มีแค่พัดลมติดฝาผนังไว้ให้นะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่านะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับผม ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้าของทางตัวบ้านนะครับ เราสามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของก็ได้นะครับผม เปิดหน้าต่างออกไปดูนี่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ของออกไปให้นะครับ ก็คือจะเปิดประตูจากด้านข้างเข้ามาได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้น1นี่นะครับ เป็นทางขึ้นไปชั้น2นะครับ นี่นะครับ ชั้น2ก็จะมีอีก2ห้องนอนนะครับแล้วก็มีระเบียง แล้วก็อีก1ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่3นะครับซึ่งอยู่ในห้องนอนห้องที่3เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ มาข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของทางตัวบ้านนะครับ ก็จะมองเห็นวิวข้างนอกแล้วก็เห็นถนนของทางตัวบ้านนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับปล่อยเช่าที่เดือนละ 7,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่4นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน4นอน2น้ำนะครับ4นอน3น้ำ สรุปสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ 02RH026 นะครับส่วนรหัสขายจะเป็น 02BH014 นะครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นปล่อยเช่าที่เดือนละ 7,000 บาทนะครับสำหรับขายจะขายอยู่ที่ 3.5 ล้านบาทค่าโอนคนละครึ่งกรณีเช่าก็คือเช่าเฉพาะบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังนี้นะครับเป็นบ้าน4นอน3น้ำ1ครัว1ที่จอดรถพื้นที่30ตารางวานะครับแต่ถ้าเป็นขายจะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังนี้แล้วก็ทาวน์โฮม ข้างๆอีก3ห้องนะครับพื้นที่รวมก็56ตารางวานะครับสามารถเดินทางได้สะดวก location อยู่ที่ป่าแดดนะครับห่างจากตัวเมืองไม่ถึง5กิโลเมตรนะครับสำหรับเช่าบ้านหลังนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นบ้านเปล่านะครับสัญญาขั้นต่ำ1ปีประกัน2ล่วงหน้า1นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ